ขอนอบน้อมกราบบูชาพระไตรรัตน์ น้อมมนัสตั้งจิตมั่นไม่หวั่นไหว กราบบูชาระลึกคุณเทิดทูนไว้ ที่กลางใจเป็นสำคัญอย่างมั่นคง ขอกราบถวายความเคารพ ท่านอาจารย์พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม พระเถรานุเถระ คณะครูอาจารย์ พระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรท่านฐานะบดีทั้งหลาย ผู้ที่มีใจศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา วันนี้ตรงกับวันที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีท่านเจ้าภาพคือ นางสาวสุมิตราญาณพันธ์ ผู้มีกุศลเจตนารับเป็นเจ้าภาพ ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระภิกษุสามเณร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของนางสาวสุมิตราญาณพันธ์เป็นอย่างยิ่ง ญาติโยมฐานะบดีทั้งหลาย การให้ทานบำเพ็ญกุศลบารมีนั้น โบราณปราชญ์ราชบัณฑิตโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า เป็นเหตุแห่งความสุข เป็นสะพานนำเราท่านทั้งหลายไปสู่หนทางแห่งอมตะมหานิพพาน อีกอันหนึ่งเปรียบเสมือนนาวาที่จะช่วยเราทั้งหลายให้ข้ามหนทางแห่งวัฏฏะสงสาร ข้ามหนทางอันพ้นทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจของเราได้ ญาติโยมทั้งหลาย อานิสงส์ของการให้ทานนั้น ในพระพุทธศาสนามีอยู่หลายประการ คือประการแรกญาติโยมทั้งหลาย การที่เราทั้งหลายบำเพ็ญกุศลทานบารมีด้วยการให้ทานนั้น ทรัพย์ทั้งหลาย ทั้งโลกิทั้งที่เป็นโลกุตระโลกิยะ ย่อมจะแปรผันจากทรัพย์ที่หยาบหยาบให้เป็นทรัพย์ที่ละเอียดญาติโยมทั้งหลาย การที่เราทั้งหลายบำเพ็ญกุศลทานอย่างต่อเนื่อง ญาติโยมทั้งหลายก็จะเป็นผู้มีจิตใจที่สงบ เป็นผู้มีจิตใจประกอบด้วยกุศลทานบารมี บุคคลทั้งหลายผู้ประกอบด้วยโภคสมบัติทั้งหลาย เมื่อจะประกอบกิจการใดๆแล้วในทางโลก ก็จะทำกิจการงานนั้นให้สำเร็จได้โดยง่าย แต่เมื่อจะประกอบกิจการใดๆในทางธรรม มีการให้ทานเป็นต้น ก็ย่อมสำเร็จได้โดยง่ายฉันนั้น ประการที่สอง อาญาติมิตรทั้งหลายของเราที่ได้ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อได้อนุโมทนาในทานบารมีที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญกันในวันนี้ ก็จะได้เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ญาติทั้งหลายของท่านทั้งหลายที่ได้มีความทุกข์ก็จะหายจากความทุกข์ที่ได้มีความสุขก็จะได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่สาม ลูกหลานของท่านทั้งหลายที่ได้เห็นญาติโยมทั้งหลายให้ทานบำเพ็ญกุศลมีการเคารพนอบน้อมแต่พระรัตนตรัยสละทรัพย์ให้ทานนั้นเมื่อเขาเหล่านั้นเห็น ความประพฤติอันดีงามนี้แล้วก็จะได้นำไปคล้อยตาม ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้ชื่อว่าให้หนทางอันประเสริฐคือให้หนทางแห่งสวรรค์และหนทางแห่งอมตะนิพพานแก่ลูกหลานของ ญาติโยมท่านทั้งหลายนั่นเอง ประการสุดท้าย คือ ชีวิตของคนเรานี้ ดำรงอยู่ได้ก็ด้วยอาหารชีวิตนั้นขาดอาหารแล้วหาอาจดำรงได้ไม่ เพราะฉะนั้นพระภิกษุสามเณรของเราก็เช่นกัน ดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารด้วยปัจจัยทั้งหลายการที่คุณโยมทั้งหลายได้น้อมพากันมาบำเพ็ญกุศลบารมีด้วยการให้ทานในวันนี้ก็ชื่อว่าเป็นการให้ชีวิตเป็นการให้อายุแก่พระภิกษุสามเณรให้อายุแก่พระพุทธศาสนาและยังชื่อว่ายังสันตติสุขให้อยู่ในโลกสืบต่อไป การที่ญาติโยมทั้งหลายได้พร้อมใจกันเป็นสมานฉันท์กุศลบารมีมาบำเพ็ญทานกุศลในวันนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มพูนบุญบารมีบุญนั้นก็จะติดตามตัวท่านทั้งหลาย ไปในทุกภพทุกๆชาติ ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น จะไม่รู้จักคำว่า ลำบากยากจนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง และท้ายที่สุดแห่งสัมโมทนียกถานี้อาตมาภาพขออวดอ้างเอาคุณพระศรีรัตน์มาเป็นฉัตรกั้น ให้ทุกท่านได้พิญโยสโมสร ให้เจริญด้วยชาติศาสนาอันสถาพรขออวยพรให้ได้ยศหมดทุกคนอีกอันหนึ่งสุภฤกษ์บกบุญเป็นทุนไว้สุภชัยจงก่อเกิดล้ำเลิศผลสุภลักษณ์งดงามยามยินยนสุภชนพร้อมพังยั่งยืนนานสุภฤกษ์เบิกบุญค้ำจุนไว้ขอตั้งใจน้อมจิตอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาลให้สุขสารเกษมสันทุกท่านทุกคนเทอญ